สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในคลิปวิดีโอที่จัดทำนำเสนอนะครับว่าในเรื่องของการจัดทำสวนป่าเศรษฐกิจนะครับ เราก็นำเสนอคลิปวิดีโอมาให้คุณผู้ชมได้มีความรู้ความเข้าใจก็หลายตอนอยู่พอสมควรนะครับการไปส่งต้นกล้าพันไม้จากทีมงานของเราคุณไก่กล้าพันไม้ก็ไปกันทั่วประเทศไปส่งต้นไม้กันมาก็หลากหลายนะครับระยะเวลาที่ผ่านไปกว่า ยี่สิบ ปีนี่เราใช้ในการปลูกสวนป่าเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นสักทองประดู่ป่ามะค่าโมงพยุงตะเคียนยางนาหรือไม้ที่ทำในการจะทำสวนป่าเศรษฐกิจที่หลากหลายนะครับไปส่งให้กับพี่น้องเกษตรกรหรือผู้ที่สนใจทั่วประเทศแล้วนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอตอนนี้นะครับเราก็มาพูดกันต่อนะครับว่าในเรื่องของสาเหตุของการ เราการที่เราไปซื้อต้นไม้นะครับเพิ่งซื้อต้นไม้มาปลูกแล้วทำไมมันจึงตายนะครับในตอนที่แล้วนะครับใน อี พี หนึ่ง นั้นเราก็ได้พูดถึงสาเหตุของการที่ต้นไม้มันตายหลังจากที่เราไปซื้อมาแล้วเนี่ยมาปลูกหรือว่าเพิ่งซื้อมาใหม่ๆจากร้านค้าหรือไปซื้อมาจากแปลงเพาะหรือว่ามีคนเขาเอามาส่งให้เราเพื่อที่เราจะนำไปปลูกเนี่ยมาส่งถึงบ้านเราตอนมันมาใหม่ๆตอนแรกๆเนี่ยมันก็ยังโอเคอยู่นะครับมันก็ยังเขียวสดกระจีอยู่แต่ผ่านไปสักไม่กี่วันมันก็ตายเนี่ยตรงนี้สาเหตุมันมีอยู่หลากหลายนะครับเราก็ได้อธิบายใน อี พี แรกแล้วว่าทำไมเพิ่งซื้อต้นไม้มาปลูกนะครับมันทำไมมันจึงตายนี่คือสาเหตุแรกนะครับสำหรับใน อี พี นี้นะครับในตอนนี้ก็จะมาพูดถึงสาเหตุอีกเช่นกันนะครับสาเหตุอีกอีกอีกประการหนึ่งของการที่เราซื้อต้นกล้าพันไม้ไปแล้วเนี่ยมันทำไมมันจึงตายนะครับหลังจากที่เพิ่งซื้อเพิ่งซื้อมาใหม่ๆเลยเพิ่งซื้อมาหมาดๆเลยทำไมมันจึงตายไอ้ตรงนี้นี่ก็เราก็จะมาพูดกันต่อนะครับสำหรับต้นกล้าพันไม้เนี่ยนะครับมันก็จะมีกระจายอยู่ทั่วประเทศที่มีผู้ที่เขาเพาะต้นกล้าพันไม้สำหรับใช้ในการจำหน่ายนะครับเพื่อที่จะส่งสู่มือของเกษตรกรที่นำเอาไปปลูกนะครับแต่มันก็จะมีประเด็นในเรื่องของอของพื้นที่นะครับพื้นที่หรือสภาพดินสภาพดินที่นำมาใช้ในการทำต้นกล้าพันไม้นะครับ ดินที่มันมีอยู่หลากหลายในทั่วประเทศเนี่ยนะครับมันจะมีความที่มันไม่เหมือนกันนะครับมันไม่เหมือนกันดังนั้น เวลา เกษตรกรผู้เพาะกล้าพันไม้เขาจะทำต้นกล้าพันไม้เนี่ยเขาก็จะเอาเอาดินเนี่ยดินที่จะลงในถุงชำเนี่ยนะครับในถุงชำเนี่ยก็บรรจุนะครับบรรจุลงไปในถุงในถุงชำเนี่ยก็จะมีลักษณะของคุณลักษณะที่มันแตกต่างกันนะครับก็อยากให้คุณผู้ชมได้มีความเข้าใจเพราะว่าดินที่มันมีลักษณะที่แตกต่างกันเนี่ยอย่างเช่นว่าดินที่จะไปปลูกแล้วถ้าอยู่ในในถุงเพาะชำมันมีความหลวมนะครับรากมันก็จะเคลื่อนได้ตรงนี้มันก็จะทำให้เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ต้นไม้เพิ่งซื้อมาปลูกแล้วมันตายนะครับ ดินที่เกษตรกรที่เพาะต้นกล้าพันไม้ขายในรั้วแปลงเพาะต่างๆที่เขาทำมาจำหน่ายให้คุณผู้ชมหรือวางขายตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยให้คุณผู้ชมลงไปดูนะครับดินแต่ละที่จะไม่เหมือนกันนะครับอย่างในกรณีดินแถวจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยนะครับก็จะเป็นดินเหนียวหรือดินดินเหนียวดินดินร่วนปนดินเหนียวนะครับเมื่อเวลาเอาไปใส่ถุงนะครับเดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะครับเมื่อเอาไปใส่ใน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 ถุงชำนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เมื่อเอาไปใส่ในเมื่อเอาไปใส่ใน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 ถุงชำเนี่ยนะครับมันก็จะมีลักษณะพิเศษก็คือมันก็จะเกาะ เกาะกับรากค่อนข้างแน่นนะครับเวลาเวลาเราเราเอาไปปลูกปุ๊บเนี่ยรากมันจะไม่เขยื่อนตัวนะครับดินแต่ละที่มันจะไม่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมดินอย่างกรณีดินทางแถวแถวทางโซนอีสานเนี่ยก็จะเป็นลักษณะดินปนทรายนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีในเรื่องของความหลวมของดินนะครับเวลาใส่ถุงชำเวลามันอยู่ในโรงเรือนเพาะชำเนี่ยมันอยู่นิ่งๆอย่างเงี้ยมันก็โอเคอยู่นะครับมันก็โอเคอยู่แต่พอเวลามันใส่รถไปเนี่ยเอาไปส่งให้เกษตรกรหรือว่าเอาไปอยู่ในร้านที่เขาจำหน่ายเนี่ยครับบางครั้งบางทีเนี่ย ต้นไม้มันขยับตัวได้ต้นไม้มันให้ตัวได้นะครับรากมันเคลื่อนนะครับอย่างในกรณีของดินที่อยู่ในโซนแถวๆทาง ขอนแก่นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งดินแถวๆทางเมืองเลยแถวภูเรือก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นเวลาคุณผู้ชมไปซื้อต้นกล้าพันไม้มาปลูกนะครับให้คุณผู้ชมสังเกตดูนะครับ ต้องสังเกตดูให้ดีนะครับว่าต้นไม้ที่เราซื้อมาเนี่ย ดินที่อยู่ในในในถุงชำมันแน่นพอไหมบางทีดินมันหลวมรากมันเคลื่อนมาตอนที่เขาวางขายเราดูไม่ออกหรอกนะครับเราดูไม่ออกหรอกต่อเวลาพอเราหิ้วหรือว่าใส่ถุงกลับมาบ้านเราจะไปปลูกเนี่ยบางทีมันให้ตัวได้รากมันขยับตัวนะครับพอรากมันขยับตัวเสร็จปุ๊บปัญหาที่มันเกิดก็คือว่าต้นไม้มันจะฟื้นตัวยากหรืออาจจะตายไปเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญนะครับเพราะว่าบางครั้งบางทีสมมติว่าดินในกรณีดิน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 อ่าดิน ดินแถวพิโลกหรือดินที่มันเป็นดินร่วนปนดินเหนียวนะครับพอเวลาผสมแกลบดำมันก็จะมีความเหนียวมีการยึดเกาะของโครงสร้างดินแน่นไอ้ตรงนี้ก็จะค่อนข้างที่จะทำให้เรื่องของการที่ต้นไม้มันจะตายรากจะเคลื่อนก็มีเปอร์เซ็นต์น้อยนะครับส่วนดินของที่อื่นก็ให้คุณผู้ชมลองไปดูเองว่าเวลาคุณผู้ชมไปซื้อต้นกล้าพันไม้มาให้ดูนะครับว่าไอ้ต้นกล้าพันไม้ที่เราซื้อมาเนี่ยในถุงที่มันอยู่ในถุงเนี่ยพอมันวางอยู่ในร้านนะครับมันมันยังโอเคมันดีอยู่นะมันสวยนะครับมันสวยแล้วก็คนคนที่เขาขายเขาก็จะรดน้ำ เขาก็จะรดน้ำมันรดน้ำมันเพื่อที่จะให้ความสดมันยังมีอยู่แต่ในขณะที่รดน้ำมันคุณผู้ชมคุณผู้ชมดูดีๆนะครับในถุงเนี่ยในถุงในถุงที่มันมีดินเนี่ยบางทีดินมันดินมันดินมันซุยนะครับดินมันดินมันออกจะร่วนๆนะครับบางทีเขาผสมแกลบหรือแกลบดำเยอะไปเนี่ยความเหนียวความยึดเกาะโครงสร้างดินมันมันไม่ค่อยไม่ค่อยจะสมบูรณ์แบบตรงนี้ต้องดูให้ดีนะครับนี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่เราได้นำเสนอนะครับว่าในเรื่องของสาเหตุของเพิ่งซื้อต้นไม้มาปลูกทำไมมันจึงตายนะครับยิ่งต้นไม้ที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่เนี่ยยิ่งแล้วอย่าเลยปัญหามันเกิดเยอะสมมติต้นไม้ที่เราซื้อมามันมีขนาดสูงใช่ไหมครับดินไม่แน่นนะครับพอดินในถุงไม่แน่นปุ๊บเนี่ยการเกาะโครงสร้างระหว่างดินกับรากเนี่ยมันมันไม่มันไม่โอเค นะครับ เพราะฉะนั้นยิ่งต้นสูงมันมันให้ตัวได้มันโยกตัวได้มันรากมันเคลื่อนนะครับพอเอามาถึงที่บ้านนะซื้อมาถึงที่บ้านเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเราจะเอาไปปลูกแล้วปัญหามันเกิดขึ้นทันทีเลย ก็ตรงนี้เป็นสาเหตุที่สองที่ผมจะพูดว่าในเรื่องของของอ่าสาเหตุของต้นไม้เวลาเราซื้อไปปลูกแล้วทำไมมันจึงตาย ทั้งๆที่เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ ปัญหาที่มันเกิดมันมีอยู่หลากหลายนะครับ มันมีเหตุผลอยู่หลากหลายว่าทำไมมันเป็นเพราะอะไรเพราะนั้นบางทีนะคุณผู้ชมจากประสบการณ์ของผมเนี่ยบางทีเนี่ยคนขายกับคนซื้อทะเลาะกันเลยนะเพราะเขาไม่เข้าใจนะไอ้คนซื้อไอ้คนซื้อก็บอกเนี่ยเพิ่งซื้อมาทำไมมันตาย ส่วนไอ้คนขายก็บอกเอ้าต้นไม้ที่ไปจากฉันมันก็ยังดีๆอยู่เลยแต่คุณมาว่าต้นไม้มันตายคุณทำไม่ดีหรือเปล่า ตรงนี้สาเหตุมันมีนะครับ ก็ทำให้เกิดความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ ดังนั้นการที่คุณผู้ชมจะซื้อต้นกล้าพันไม้ไปปลูกดูให้ดีนะครับว่ารากที่มันอยู่ในถุงชำเนี่ยมันยึดเกาะดินแน่นดีหรือเปล่านะครับ นะครับนอกจากสาเหตุเดิมที่ผมพูดเมื่อตอนที่แล้วนี่ว่าในเรื่องของรากที่มันขาดเนี่ยเวลาอยู่ในแปลงเพาะเขาไม่ได้ขยับรากใช่ไหมครับพอไม่ได้ขยับรากต้นมันก็สวยดีรากมันลงดินนะครับพอจะไปขายเขาก็ตัดรากทิ้งนะครับอันนั้นอันนั้นสาเหตุที่ผมพูดในในตอนที่แล้วส่วนตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของคุณลักษณะของดินในถุงชำนะครับคุณลักษณะในดินในถุงชำเนี่ยสำคัญมากอีกอีกประการหนึ่งครับที่จะเป็นสาเหตุที่ทำให้ต้นไม้มีโอกาสค่อนข้างตายสูงว่าต้นกล้าพันไม้มันก็เหมือนเด็กนี่แหละครับคุณผู้ชมเวลาเราไปซื้อมาปลูกเราก็ต้องเราก็ต้องทำความเข้าใจทำความเข้าใจกับมันดูกับมันให้ดีว่าเอ๊ะซื้อมาแล้วเนี่ยมันจะมันมันจะโอเคไหมคุณผู้ชมมาเดินไปดูดีๆนะครับอย่างที่เกาหลีร้านที่เขาขายต้นไม้เนี่ยบางร้านก็ไปรับต้นไม้จากที่อื่นเข้ามาจากจังหวัดอื่นนู่นนี่นั่นประมาณอย่างเงี้ยก็เอามาจำหน่าย แต่ตอนที่เอามาเพิ่งเอามาเพิ่งเอามาลงได้มาสักอาทิตย์สองอาทิตย์หรืออาทิตย์หนึ่งก็เอามาขายเลยอย่างเงี้ยบางครั้งดินในถุงเนี่ยมันมันมันไม่ยึดเกาะโครงสร้างดิน เวลาเขาบรรทุกรถมาเนี่ยมันวางทับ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 กันมารากมันเคลื่อน รากมันเคลื่อน พอพอจะเอามาขายให้เราใช่ไหมเราก็ไปดูพอรดน้ำอยู่มันก็สวยอยู่หรอกแต่พอเวลาที่ที่มาอยู่กับเราปุ๊บเนี่ย เรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลยนะครับ เพราะว่ามันแย่มาจากนู่นอยู่แล้วแต่เราดูไม่ออกนะครับ เพราะฉะนั้นสาเหตุของดินในถุงเนี่ยที่ที่หลวมหรือดินที่ไม่แน่นน่ะนี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่จะบ่งบอกถึงความอ่าความไม่สมบูรณ์แบบของต้นกล้านะครับพอเวลาเราซื้อมาปลูกปุ๊บมีโอกาสตายได้ทันทีนะครับ สาเหตุนี้ก็ให้คุณผู้ชมได้ดูเอาไว้เป็นข้อสังเกตนะครับ ผมก็พยายามที่จะมอบความรู้มอบประสบการณ์จากที่ผมได้เจอให้คุณผู้ชมได้เอาไปเป็นข้อสังเกต เวลาซื้อต้นกล้าพันไม้ไปปลูกแล้วเกิดมันตายขึ้นมานะสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรไหมฮะก็คือมันเสียกำลังใจเงี้ยเสียกำลังใจเสียเงินเสียทองเราก็อยากจะปลูกต้นไม้ แต่เอาซื้อเพิ่งซื้อมาใหม่ๆก็คาดหวังว่ามันจะดี แต่ผลปรากฏว่าวางไว้สัก สามสี่วันนะยังไม่ทันจะไปปลูกเลยต้นไม้ใบแล้วใบใบเหี่ยวแล้วอะไรประมาณแบบนี้ดูให้ดีนะครับสาเหตุนะครับ เราจะมีสาเหตุที่เพิ่งซื้อต้นไม้มาปลูกทำไมมันจึงตายเดี๋ยวผมจะทยอยพูดเป็นเป็นเป็นช็อตๆไปนะครับเป็นเป็นคลิปแต่ละตอนแต่ละตอนไปให้คุณผู้ชมได้มองเห็นนะครับว่าการที่เราจะไปซื้อต้นกล้าพันไม้ ต้องมีความสังเกตให้ดีนะครับ ต้นไม้ที่อยู่ในสวนอยู่ที่ร้านค้าต้นไม้ร้านขายต้นไม้หรืออยู่ในแปลงเพาะมันสวยดีอยู่หรอกนะครับ แต่ถ้าดินมันหลวมหรือดินมันไม่ไม่แน่น หรือดินมันมันไม่กอดรากปุ๊บเนี่ยขยับแล้วเนี่ยคือขยับแล้วเนี่ยผลปรากฏว่า รากมันเคลื่อนอย่างแน่นอน อันนี้สำคัญเลยคือประเด็นสำคัญให้คุณผู้ชมได้เป็นข้อพิจารณานะครับ ว่าถ้าหากคุณผู้ชมซื้อต้นกล้าพันไม้ไปแล้วเนี่ยแล้วมันตาย ก็นี่ก็คืออีกสาเหตุหนึ่งนะครับ ก็คือดินไม่เกาะรากนะครับ ดินไม่เกาะราก ตอนอยู่ในแปลงเพาะมันเกาะรากดีนะครับ เพราะมันอยู่ของมันนิ่งๆ อยู่ไม่เคลื่อนที่ไม่มาก อยู่นิดหน่อยเคลื่อนที่อาจจะขยับนิดหน่อย แต่พอเวลามันถูกขนย้าย ถูกนำมา ถูกไป อยู่สู่แหล่งที่จะปลูกปุ๊บเนี่ยมันมีการ ขยับตัว เนื่องจากดินมันไม่แน่น ตรงนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ต้นไม้เกิดปัญหาว่าเวลาเราซื้อมาเพิ่งซื้อมาปลูกทำไมมันจึงตายนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่มีความต้องการที่จะได้ต้นกล้าพันไม้ที่มีคุณภาพดีนะครับ จากแหล่งเพาะพันธุ์กล้าไม้สายพันธุ์ดีนะครับ ของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เรามีรองรับให้บริการคุณผู้ชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสักทองประดู่ป่ามะค่าโมงพยุงตะเคียนยางนามะฮอกกานีกฤษณากฐินเทพานะครับ เราจัดทำกัน เป็นกลุ่มนะครับ กลุ่มเกษตรกรที่อยู่พิษณุโลกนี่ก็ทำกันทั้งหมู่บ้านนะครับ เพราะฉะนั้นต้นกล้าที่นำไปส่งสู่มือของเกษตรกรตรงนี้ไม่ต้องกังวลเลยครับ เพราะว่ามันต้องเจอกับปัญหานะครับ เพราะของเราผ่านกระบวนการคัดกรองก่อนที่จะนำส่งไปสู่มือของคุณผู้ชมนะครับ ต้นกล้าพันไม้ต่างๆ ก็เป็นต้นไม้ที่มีคุณภาพนะครับ จากแหล่งเพาะกล้าพันไม้ที่ดีที่สุดในในประเทศแหล่งหนึ่งเลยนะครับ นอกจากที่เราจะ นำต้นกล้าพันไม้ดีๆไปส่งสู่มือของผู้ชมแล้วนะครับ เราก็ยังมีเกร็ดสาระความรู้ดีๆ มานำเสนอเป็น เป็นคลิปวิดีโอฝาก ให้กับคุณผู้ชมนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราพบกับคุณผู้ชมเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสนใจกล้าพันไม้ก็โทรมาคุยกันที่คุณไก่กล้าพันไม้นะครับศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า สี่ ห้า สี่ หกนะครับแล้วก็ ศูนย์ เก้า สี่ หก สี่ หก ห้า หก ห้า สี่ นะครับหรือว่าเบอร์โทรที่เราขึ้นเป็นตัววิ่งอยู่ตรงด้านล่างของจอนี้นะครับให้คุณผู้ชมโทรมาคุยกันสนใจกล้าพันไม้มีข้อสงสัยหรือมีความไม่เข้าใจหรือต้องการที่จะขอคำแนะนำจากเรานะครับเรามีคำแนะนำดีๆให้กับคุณผู้ชมนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราพบกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเราพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าพบกับเนื้อหาสาระดีๆนะครับช่วงนี้ที่เกี่ยวกับเรื่องของการ เจอสาเหตุของการซื้อต้นไม้มาปลูกแล้วทำไมมันจึงตายหรือว่าค้นหาสาเหตุของการซื้อต้นกล้าพันไม้มาปลูกทำไมทำไมมันจึงตายนะครับพบกันใน อี พี สาม สำหรับในคลิปวิดีโอตอนนี้เราพบกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ